สวัสดีครับ ผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ผมอยากเล่าเรื่องราวของคุณสุนิสา หญิงสาววัย 35 ปี ที่เคยเป็นนักกีฬาแบดมินตันระดับชาติ ชีวิตของเธอเปลี่ยนไปตั้งแต่วันหนึ่งที่ร่างกายเริ่มไม่เหมือนเดิม ทำไมฉันกระโดดไม่สูงเท่าเดิม ทำไมฉันวิ่งไม่เร็วเหมือนตอน 20 ทำไมเข่าฉันเจ็บตอนลุกขึ้นยืน เสียงใสของสุนิสาสั่นเครือ ขณะที่เธอนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นที่บ้าน มือสั่นเล็กน้อยขณะจับแก้วชาอุ่นๆ เธอเคยเป็นคนที่ภาคภูมิใจในความแข็งแรงของตัวเอง เคยเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กๆหลายคน เคยคิดว่าร่างกายจะแข็งแรงแบบนี้ตลอดไป แต่เมื่ออายุเพิ่มขึ้น การเปลี่ยนแปลงเริ่มปรากฏให้เห็น ไม่เพียงแค่ความแข็งแรงที่ลดลง แต่ยังรวมถึงรูปร่างที่เปลี่ยนไป ผิวพรรณที่ไม่เรียบเนียนเหมือนเดิม และพลังงานที่ไม่เหมือนวัยหนุ่มสาว ฉันมองตัวเองในกระจกแล้วไม่รู้จัก เธอพูดกับสามีด้วยน้ำเสียงเศร้า คนที่อยู่ในกระจกไม่ใช่ฉันเลย คนที่อยู่ในกระจกมีริ้วรอย มีผมหงอก มีหน้าท้องที่นูนขึ้น สามีของเธอลูบหลังอย่างอ่อนโยน ที่รัก ทุกคนก็เปลี่ยนแปลงกันทั้งนั้น
แต่ฉันไม่อยากเปลี่ยน ฉันอยากเป็นเหมือนเดิม น้ำตาเริ่มไหลลงมาที่แก้ม ฉันใช้เวลาทั้งชีวิตสร้างร่างกายนี้ขึ้นมา ฉันใช้เวลา10 กว่าปีฝึกซ้อม ดูแลสุขภาพ กินอาหารสุขภาพ ออกกำลังกายทุกวัน แต่ทำไมมันต้องเปลี่ยนไป ปัญหาของสุนิสาไม่ใช่แค่เรื่องร่างกาย แต่เป็นเรื่องจิตใจที่ไม่ยอมรับความจริงของชีวิต เธอเริ่มหลีกเลี่ยงกิจกรรมทางสังคม เลิกออกกำลังกายเพราะรู้สึกท้อใจ เลิกดูแลตัวเองเพราะคิดว่า ดูแลไปทำไม มันก็เปลี่ยนแปลงอยู่ดี การต่อสู้ของเธอไม่ใช่การต่อสู้กับเวลา แต่เป็นการต่อสู้กับความจริงที่ว่า ทุกสิ่งในโลกนี้ล้วนไม่เที่ยง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง รวมถึงร่างกายของเราเอง วันหนึ่ง ขณะที่เธอนั่งเศร้าอยู่ในสวนหลังบ้าน ได้เห็นต้นไผ่ที่เธอปลูกไว้เมื่อ10 ปีที่แล้ว ตอนที่ปลูกมันเป็นต้นเล็กๆ สูงแค่เข่า แต่ตอนนี้มันสูงเสียดฟ้า ใบไผ่เก่าร่วงหล่น ใบใหม่งาม ก้านไผ่แกว่งไหวตามลม ดูมีชีวิตชีวา ต้นไผ่นี้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แต่ทำไมฉันยังคิดว่ามันสวยงาม เธอคิดในใจ ทำไมฉันไม่เสียใจที่ใบไผ่ใหม่ไม่เหมือนใบเก่า ทำไมฉันไม่เสียใจที่ก้านไผ่ไม่เล็กน่ารักเหมือนตอนปลูกใหม่ คำถามนี้ทำให้เธอเริ่มคิดใหม่ เริ่มมองหาคำตอบที่แท้จริง และเริ่มเดินทางไปสู่การเรียนรู้หลักธรรมะ ที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเธอไปตลอดกาล คำถามที่ว่า ถ้าธรรมชาติของทุกสิ่งคือการเปลี่ยนแปลง แล้วเราถึงต่อสู้กับมัน ผู้ฟังครับ การเดินทางของสุนิสาเพิ่งเริ่มต้น และผมเชื่อว่าเรื่องราวของเธอ จะช่วยให้เราเข้าใจความจริงอันสำคัญเกี่ยวกับชีวิต และการยอมรับการเปลี่ยนแปลงของร่างกายให้ดีขึ้น
หลังจากช่วงเวลาแห่งการไตร่ตรองใต้ต้นไผ่นั้น สุนิสาเริ่มค้นหาคำตอบ เธอไปหาหลวงพ่อสมปอง เจ้าอาวาสวัดใกล้บ้าน ที่เธอเคยไปทำบุญกับแม่ตั้งแต่เด็ก หลวงพ่อคะ หนูไม่เข้าใจ ทำไมหนูต้องแก่ ทำไมร่างกายหนูต้องเปลี่ยนไป หนูดูแลร่างกายมาตลอด แต่ทำไมมันยังคงเปลี่ยนแปลงไป สุนิสาถามด้วยใจจริง หลวงพ่อยิ้มอย่างเข้าใจ แล้วเดินไปที่ต้นโพใหญ่หน้าวิหาร ลูก เห็นต้นโพต้นนี้ไหม อายุกว่า100 ปีแล้ว เห็นค่ะ มันเหมือนเดิมไหม สุนิสามองดูต้นโพใหญ่ เปลือกต้นหยาบ กิ่งก้านแก่ชรา บางกิ่งหักไป บางกิ่งงอกใหม่ ไม่เหมือนเดิมค่ะ แล้วมันหยุดเป็นต้นโพไหม ไม่ค่ะ มันยังเป็นต้นโพ ใช่แล้ว หลวงพ่อพยักหน้า การเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำให้มันเลิกเป็นตัวมันเอง แต่ทำให้มันเป็นตัวมันเองในรูปแบบใหม่ นี่คืออนิจจังลูก หลวงพ่ออธิบายต่อ อนิจจังหมายถึงไม่เที่ยง เปลี่ยนแปลง นี่เป็นธรรมชาติของทุกสิ่งในโลก ไม่มีสิ่งใดที่อยู่ในสภาพเดิมได้ตลอดไป แม้แต่ภูเขาที่ดูมั่นคงยังเซาะตอนเป็นผงดิน แม้แต่เพชรที่แข็งที่สุดยังสึกหรอไปตามกาลเวลา
แต่ทำไมหนูต้องเจ็บปวดกับการเปลี่ยนแปลงนี้ล่ะคะ เพราะลูกยึดมั่นถือมั่น หลวงพ่อตอบได้เสียงอ่อนโยน ลูกยึดมั่นในรูปลักษณ์เดิม ยึดมั่นในความแข็งแรงเดิม ยึดมั่นในความเป็นเดิม เมื่อสิ่งที่ยึดมั่นเปลี่ยนไป ความทุกข์จึงเกิดขึ้น สุนิสาเริ่มเข้าใจบางอย่าง แล้วหนูต้องทำยังไงคะ ลูกต้องเข้าใจว่า ร่างกายนี้ไม่ใช่ตัวตนแท้จริงของลูก ร่างกายเป็นเหมือนเสื้อผ้าที่เราใส่ มันจะเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติ แต่คนที่ใส่เสื้อผ้ายังคงเป็นคนเดิม หลวงพ่อเล่าเรื่องเปรียบเทียบ เหมือนแม่น้ำ น้ำในแม่น้ำไหลเปลี่ยนไปตลอดเวลา น้ำที่เราเห็นวินาทีนี้ไม่ใช่น้ำที่เราเห็นวินาทีที่แล้ว แต่มันยังคงเป็นแม่น้ำสายเดิม ความเป็นแม่น้ำไม่ได้หายไป ร่างกายของลูกก็เช่นกัน เซลล์ต่างๆ เปลี่ยนไปตลอดเวลา เซลล์เก่าตาย เซลล์ใหม่เกิด ร่างกายที่ลูกมีวันนี้ ไม่ใช่ร่างกายที่ลูกมีเมื่อ 7 ปีที่แล้ว แต่ลูกยังคงเป็นลูกคนเดิม สุนิสานั่งเงียบฟัง ดวงตาเริ่มใสขึ้น และที่สำคัญ ลูกต้องเข้าใจว่าอนิจจังไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมจำนน แต่หมายความว่าเราต้องรู้จักปรับตัว รู้จักไหลไปกับการเปลี่ยนแปลง หลวงพ่อให้ตัวอย่าง เหมือนนักเล่นเซิร์ฟ เขาไม่ต่อสู้กับคลื่น แต่เขาใช้พลังของคลื่นเพื่อเล่นเซิร์ฟ ถ้าเขาต่อสู้กับคลื่น เขาจะจมน้ำ แต่ถ้าเขาเข้าใจคลื่น เขาจะเล่นเซิร์ฟได้สนุก
การเปลี่ยนแปลงของร่างกายก็เช่นกัน ถ้าเราต่อสู้ เราจะทุกข์ แต่ถ้าเราเข้าใจและปรับตัว เราจะพบกับความสุขในรูปแบบใหม่ หลวงพ่อสอนการฝึกสติ ลูกลองสังเกตลมหายใจ ลมหายใจเข้าไม่เหมือนลมหายใจออก แต่ลูกไม่เศร้าใจ เพราะลูกรู้ว่านั่นคือธรรมชาติของการหายใจ ร่างกายก็เช่นกัน การเปลี่ยนแปลงคือธรรมชาติของมัน สุนิสาเริ่มปฏิบัติตามคำสอน เธอนั่งสมาธิทุกเช้า สังเกตลมหายใจ สังเกตความรู้สึกในร่างกาย พบว่าแม้แต่ความรู้สึกเจ็บปวดก็เปลี่ยนแปลง บางครั้งเจ็บมาก บางครั้งเจ็บน้อย บางครั้งไม่เจ็บเลย หนูเข้าใจแล้วค่ะแม่ ว่าทำไมแม่ถึงยิ้มได้เสมอ แม้ร่างกายจะเปลี่ยนไป สุนิสาพูด ขณะที่ช่วยแม่หั่นผัก เพราะแม่รู้จักขอบคุณร่างกายในทุกวันที่ผ่านไปลูก ร่างกายนี้อุ้มลูกมาตั้งแต่ในครรภ์ เลี้ยงดูลูกมาจนโต วิ่งเล่นกับลูก ทำงานเพื่อลูก ตอนนี้แม้มันจะช้าลง แต่มันยังคงรักลูกเหมือนเดิม น้ำตาเล็ดลงมาที่แก้มของสุนิสา ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณที่สอนหนูให้รู้จักรักร่างกายของตัวเอง ช่วงบ่าย เธอไปเยี่ยมหลวงพ่อสมปอง หลวงพ่อครับ หนูมาขอบคุณ หนูเข้าใจแล้วว่าอนิจจังไม่ใช่ศัตรู แต่เป็นครู หลวงพ่อยิ้มอย่างพึงพอใจ ลูกเข้าใจถูกแล้ว การเปลี่ยนแปลงสอนให้เรารู้จักขอบคุณ สอนให้เราใช้เวลาอย่างมีค่า สอนให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งใดจนเกินไป หนูอยากช่วยคนอื่นที่กำลังเผชิญปัญหาเดียวกันค่ะ ดีมาก นี่คือการนำธรรมะไปใช้ประโยชน์ หลวงพ่อให้คำแนะนำ จำไว้ลูก การสอนคนอื่น คือการเตือนตัวเองด้วย เพราะเราก็ยังคงเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เดือนต่อมา สุนิสาเปิดคลาส โยคะแห่งการยอมรับ ที่ศูนย์ชุมชน ผู้คนมากมายมาร่วมคลาส ทั้งหญิงชายวัยต่างๆ ที่กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย วันนี้เราจะฝึกการทักทายร่างกายของเรา เธอนำคลาส ให้ทุกคนวางมือบนหัวใจ รู้สึกถึงการเต้นของหัวใจ ขอบคุณหัวใจที่เต้นให้เรามาตั้งแต่เกิด แม้เราจะไม่เคยขอร้อง ผู้เข้าร่วมหลับตาลง บางคนน้ำตาไหล ตอนนี้ วางมือบนท้อง ขอบคุณท้องที่ย่อยอาหารให้เรา ไม่ว่าเราจะกินอะไรที่ไม่ดี มันก็พยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุด วางมือบนขา ขอบคุณขาที่พาเราเดินไปในที่ต่างๆ ที่พาเราวิ่งเล่นตอนเด็ก ที่ยืนให้เราทำงาน แม้ตอนนี้อาจจะเจ็บป่วยบ้าง แต่มันยังคงพยายามพาเราไป เสียงสะอื้นเล็กๆ ดังขึ้นในห้อง นี่คือการฝึกขอบคุณ การฝึกยอมรับ เมื่อเรารู้สึกขอบคุณร่างกาย เราจะไม่มองมันเป็นศัตรู แต่เป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีที่สุด หลังเลิกคลาส คุณอนง อายุ 50 กว่า เข้ามาหา คุณสุนิสาคะ หนูร้องไห้เลย หนูโกรธร่างกายตัวเองมานานแล้ว โกรธที่มันอ้วนขึ้น โกรธที่มันไม่สวยเหมือนเดิม แต่วันนี้หนูรู้สึกขอบคุณมันเป็นครั้งแรก นี่เป็นจุดเริ่มต้นที่สวยงามค่ะ สุนิสายิ้ม การเปลี่ยนแปลงจะไม่หยุด แต่ความรักและความขอบคุณ จะทำให้เราเดินไปกับมันได้อย่างสงบ ปีต่อมา สุนิสาได้รับเชิญให้ไปบรรยายในงานสัมมนา การใช้ชีวิตอย่างมีสติ เธอยืนบนเวทีด้วยความมั่นใจ ผมขาวบางส่วนส่องประกายใต้ไฟ ริ้วรอยรอบดวงตา เล่าเรื่องราวของประสบการณ์ชีวิต และรอยยิ้มที่แท้จริงส่องสว่างไปทั่วห้องประชุม
3 ปีที่แล้ว ผมยืนอยู่หน้ากระจกและเกลียดสิ่งที่เห็น เธอเริ่มต้นด้วยเสียงใสชัด วันนี้ผมยืนอยู่หน้าท่านทั้งหลาย และขอบคุณสิ่งที่เป็น ความแตกต่างอยู่ที่การยอมรับอนิจจัง ผู้ฟังกว่า 300 คนตั้งใจฟัง อนิจจังไม่ใช่คำสาปแช่ง แต่เป็นพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต เธอพูดต่อ ถ้าไม่มีอนิจจัง เด็กจะไม่โตเป็นผู้ใหญ่ แผลจะไม่หาย ความเศร้าจะไม่ผ่านไป และเราจะได้ไม่เรียนรู้และเติบโต เธอเล่าเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงของตัวเองอย่างเปิดเผย
ตอนนี้ผมวิ่งได้ไม่เร็วเหมือนตอนเป็นนักกีฬา แต่ผมสอนเด็กให้วิ่งเร็วกว่าผมเดิมได้ ตอนนี้ผมกระโดดไม่ได้สูงเหมือนเดิม แต่ผมทำให้หัวใจคนอื่นกระโดดโลดเต้นด้วยความหวังได้ น้ำตาเล็ดลงมาที่แก้มของผู้ฟังหลายคน ร่างกายเปลี่ยน แต่หัวใจไม่เปลี่ยน ผิวหนังเหี่ยวย่น แต่จิตใจบานเบิก ความแข็งแรงลดลง แต่ความรักเพิ่มขึ้น นี่คือความงามของอนิจจัง เธอให้แนวทางปฏิบัติ ทุกเช้าเมื่อตื่นนอน ให้เราถามตัวเองว่า วันนี้ร่างกายนี้จะพาเราไปทำอะไรดีได้บ้าง แทนที่จะถามว่าทำไมมันถึงเปลี่ยนไป ให้เราขอบคุณที่มันยังอยู่กับเรา ให้เราใช้มันอย่างมีค่า ทุกครั้งที่มองกระจก ให้เราเห็นเรื่องราว แทนที่จะเห็นข้อบกพร่อง ริ้วรอยรอบดวงตาคือร้อยครั้งที่เรายิ้ม รอยแผลเป็นคือหลักฐานที่เราเอาชีวิตรอดมา มือที่หย่นคล้อย คือหลักฐานที่เราได้ทำงานมาตลอดชีวิต เสียงปรบมือดังกึกก้องเมื่อเธอจบการบรรยาย หลายคนเข้ามาขอบคุณ คุณสุนิสาคะ หนูอายุ 60 แล้ว กำลังเศร้าใจกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย แต่วันนี้หนูเข้าใจแล้วว่า นี่คือการเริ่มต้นใหม่ ไม่ใช่การจบลง ผู้หญิงคนหนึ่งกล่าว
ใช่แล้วค่ะ สุนิสายิ้ม อายุ 60 ไม่ใช่การหมดอายุ แต่เป็นการเริ่มต้นของภาคใหม่ ที่เต็มไปด้วยภูมิปัญญาและประสบการณ์ ผู้ฟังครับ เรื่องราวของสุนิสาสอนให้เราเห็นว่าอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงของทุกสิ่ง รวมถึงร่างกายของเรา ไม่ใช่สิ่งที่เราควรต่อสู้ แต่เป็นสิ่งที่เราควรเข้าใจและยอมรับ การยอมรับไม่ได้หมายถึงการยอมจำนน แต่หมายถึงการเต้นรำไปกับจังหวะของชีวิต การดูแลร่างกายด้วยความรักและความเข้าใจ มากกว่าการต่อสู้ด้วยความกลัวและความโกรธ เมื่อเราเข้าใจอนิจจัง เราจะพบว่าทุกวันเป็นวันใหม่ ทุกลมหายใจเป็นโอกาสใหม่ ทุกการเปลี่ยนแปลงเป็นบทเรียนใหม่ ร่างกายที่เราครอบครองวันนี้ ไม่ใช่ร่างกายที่เราครอบครองเมื่อ 7 ปีที่แล้ว แต่เราก็ยังคงเป็นเราคนเดิม ยังคงมีหัวใจที่รัก ยังคงมีจิตใจที่เมตตา ความสวยงามของชีวิตอยู่ที่การเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่ที่การหยุดนิ่ง ดอกไม้สวยเพราะมันผลิบาน เบ่งบาน เหี่ยวแห้ง และร่วงโรย ถ้ามันหยุดนิ่งในช่วงใดช่วงหนึ่ง มันจะไม่มีความงามแบบนี้ ดังนั้นผู้ฟังครับ ในวันที่เราเห็นริ้วรอยใหม่ในกระจก ในวันที่เราเดินช้าลงกว่าเดิม ในวันที่ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ให้เราจำไว้ว่า
นี่ไม่ใช่การพ่ายแพ้ แต่เป็นการเติบโต เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายในแบบของมันเอง ให้เราขอบคุณร่างกายที่ทำงานให้เรามาโดยตลอด ให้เราดูแลมันด้วยความเข้าใจและความเมตตา และให้เราเรียนรู้ที่จะรักตัวเองในทุกช่วงวัยของชีวิต
เพราะความจริงแล้วเราไม่ใช่แค่ร่างกาย เราคือจิตใจ คือความรู้สึก คือความรัก คือความเมตตา และสิ่งเหล่านี้ไม่แก่ไม่เก่า ถ้าเราดูแลบ่มเพาะมันให้ดี มันจะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆ อนิจจังสอนให้เราระลึกถึงคุณค่าของทุกวินาที เพราะวินาทีที่ผ่านไปแล้วจะไม่กลับคืนมา และวินาทีที่กำลังจะมาถึง ก็เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ และความหวังใหม่ๆ วันนี้เมื่อท่านกลับไปยังบ้าน ขอให้ท่านลองยืนหน้ากระจก มองดูตัวเองด้วยสายตาแห่งความเมตตา ขอบคุณร่างกายสำหรับทุกสิ่งที่มันทำให้ท่าน และบอกกับมันว่า ขอบคุณที่อยู่กับฉันมาจนถึงวันนี้ และขอให้เราดูแลกันต่อไปในวันพรุ่งนี้ ขอให้ทุกท่านพบความสุขในการเปลี่ยนแปลง ขอให้ทุกท่านเข้าใจคุณค่าของตัวเองในทุกช่วงวัย และขอให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าของทุกวินาทีที่ผ่านไป เรื่องราวของสุนิสาอาจจบลง แต่เรื่องราวของการยอมรับอนิจจังในชีวิตของทุกท่านเพิ่งเริ่มต้น ขอให้ทุกท่านเดินไปในเส้นทางแห่งการยอมรับและความเมตตาต่อตัวเองอย่างมีความสุข ขอบคุณที่ร่วมฟังเรื่องราวในวันนี้ครับ และขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเป็นตัวเองในทุกช่วงเวลาของชีวิต สวัสดีครับ หลวงพ่อ ความเจ็บปวดในใจเกิดจากการต้องการให้ทุกอย่างเป็นแบบที่หนูต้องการ แต่ความจริงคือ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติของมัน ถูกต้องแล้วลูก หลวงพ่อยิ้ม นี่คือจุดเริ่มต้นของภาคปฏิบัติที่แท้จริง หลังจากเข้าใจหลักอนิจจัง สุนิสาเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดและการใช้ชีวิต แต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน มันต้องใช้การฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เช้าวันแรกที่เธอตื่นขึ้นมาปฏิบัติ เธอยืนหน้ากระจก แทนที่จะเศร้าใจกับริ้วรอยใหม่ที่เกิดขึ้น เธอพูดกับตัวเองว่า นี่คือร่างกายของฉันในวันนี้ มันเปลี่ยนไปจากเมื่อวาน และมันจะเปลี่ยนไปในพรุ่งนี้ นี่คือธรรมชาติ เธอเริ่มออกกำลังกายใหม่ แต่ด้วยทัศนคติที่เปลี่ยนไป แทนที่จะออกกำลังกายเพื่อต่อสู้กับการเปลี่ยนแปลง เธอออกกำลังกายเพื่อดูแลร่างกายในแบบที่เหมาะสมกับวัยปัจจุบัน วันนี้เข่าฉันเจ็บหน่อย งั้นฉันจะว่ายน้ำแทนการวิ่ง เธอคิด นี่ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่เป็นการปรับตัว สามีสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเธอ ที่รัก ดูเธอสดใสขึ้นเยอะเลย ฉันเข้าใจแล้วครับว่าการต่อสู้กับเวลาเป็นเรื่องที่ไร้ประโยชน์ แต่การใช้เวลาอย่างมีคุณค่านั้นเป็นสิ่งที่ทำได้ เธอเริ่มจดบันทึกความเปลี่ยนแปลงของร่างกาย แต่ไม่ใช่เพื่อเสียดาย แต่เพื่อความเข้าใจ วันนี้พบว่าแขนซ้ายแข็งขึ้น คงเพราะเมื่อวานไปช่วยแม่ขุดดิน นี่แสดงให้เห็นว่าร่างกายยังสามารถปรับตัวและแข็งแรงขึ้นได้ เพียงแค่ในรูปแบบที่แตกต่างจากตอนเป็นนักกีฬา เธอเริ่มสอนโยคะให้เด็กๆในชุมชน ลุงป้าอายุมากขึ้น ร่างกายเปลี่ยนไป แต่ประสบการณ์เพิ่มขึ้น ความอดทนมากขึ้น ความเข้าใจชีวิตลึกซึ้งขึ้น เด็กๆฟังด้วยความสนใจ ครูคะ แล้วครูเศร้าไหมที่ไม่สามารถกระโดดสูงเหมือนเดิม ตอนแรกเศร้าจ้ะ แต่ตอนนี้เปล่า เพราะครูพบว่าแม้กระโดดไม่สูง แต่ครูสามารถสอนให้เด็กๆ กระโดดสูงกว่าครูเดิมเสียอีก นี่คือความสุขในรูปแบบใหม่ที่ครูไม่เคยรู้จักมาก่อน เด็กคนหนึ่งถาม แล้วถ้าเราแก่แล้วเราจะทำอะไรได้บ้างคะ ได้เยอะเลยจ้ะ เราจะมีประสบการณ์ที่ลึกซึ้ง มีความอดทนที่มากกว่า มีความเข้าใจในชีวิตที่กว้างกว่า และที่สำคัญ เรามีเวลามากขึ้นเพื่อให้ความรักและความเข้าใจแก่คนรอบข้าง เธอเล่าให้เด็กฟัง เหมือนต้นไผ่ที่บ้านครู เมื่อมันเล็กมันน่ารัก แต่ไม่สามารถให้ร่มเงาได้ เมื่อมันโตขึ้น แม้ใบจะไม่เขียวอ่อนเหมือนเดิม แต่มันให้ร่มเงาที่ใหญ่กว่า ให้ออกซิเจนมากกว่า และสามารถเป็นบ้านให้นกเล็กนกน้อยได้
สุนิสาเริ่มสร้างชุมชนของคนที่กำลังเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย พวกเขาพบปะกันทุกสัปดาห์ แบ่งปันประสบการณ์ ฝึกโยคะร่วมกัน และให้กำลังใจซึ่งกันและกัน เราไม่ได้ต่อสู้กับเวลา เธอพูดกับสมาชิกในกลุ่ม แต่เราเป็นเพื่อนกับเวลา เราเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลง และเราค้นหาความสุขในทุกช่วงของชีวิต คุณยายวิมล วัย 60 กล่าวว่า หลานสาว ยายเพิ่งเข้าใจ เมื่อยายยังสาว ยายมีความสวยงาม แต่ไม่มีความเข้าใจ ตอนนี้ยายมีรอยยิ้มที่ผ่านการทดสอบ มีตานูนที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ และมีมือที่แม้จะย่นคล้อย แต่อ่อนนุ่มกว่าเดิม กลุ่มคนเหล่านี้พบว่าการยอมรับอนิจจังไม่ได้หมายถึงการยอมจำนน แต่หมายถึงการเต้นรำไปกับจังหวะของชีวิต พวกเขาค้นพบความสุขในรูปแบบใหม่ ค้นพบความหมายของชีวิตที่ลึกซึ้งกว่าเดิม
เรื่องราวของสุนิสาอาจจบลง แต่เรื่องราวของการยอมรับอนิจจังในชีวิตของคุณเพิ่งเริ่มต้น ขอให้คุณพบความสุขในการเป็นตัวเองในทุกช่วงเวลา ขอให้คุณเข้าใจคุณค่าของตัวเองในทุกวัย และขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าของทุกวินาทีที่ผ่านไป อนิจจังไม่ใช่คำสาป แต่เป็นพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต